เด็กชายปลาก็
สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพรักและมนุษยชาติทุกคน วันนี้ผมเด็กชายปลาดุกครับจริงๆอยากชื่อเด็กชายปาปิรันย่าฮะเพื่อนไม่ให้ครับชื่อเด็กชายปลาดุกครับ เมื่อวานครับผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นพ่อของเด็กชายปลาบู่เขาได้บอกมาว่าพรุ่งนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่สามสิบจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครับ ซึ่งผมก็เชื่ออยู่เหมือนกันแต่ยังไงพรุ่งนี้ผมก็จะไปครับยังไงก็จะไปเซ็นทรัลเวิลด์ครับแล้วผมก็ไม่รู้จะตายหรือเปล่าแต่ยังดีครับที่ผมนึกขึ้นได้ว่ายังไงก็ต้องอัดคลิปดีกว่าเด็กชายปลาบู่ครับพ่อเขาไม่เชื่อ วันนี้ ผมก็ได้มาบอกทุกคน เมื่อวานผมได้ดูคลิปเด็กชายปลาบู่ครับ แล้วพอเปิดหน้าถัดไปครับผมได้เจอคลิปดราก้อนบอลครับ ซึ่งเป็นคลิปที่เบจิต้าบุกโลกครับ แล้วมีอะไรก็ไม่รู้ครับแวบก็ไม่ได้หัวผม ผมได้ทำนายไว้ว่าอีกห้าสิบปีครับชาวไซย่าเบจิต้าจะบุกโลกแต่ยังมีบุรุษผู้ช่วยพวกเราไว้คือซุนโยกุลแต่ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันทำมืออย่างเงี้ยทำมืออย่างนี้หมายถึงส่งพลังให้ซุนโยกุลครับส่งพลังให้เขาเขาจะปล่อยบอลเกงกิใส่เบจิต้าปล่อยไปปุ๊บเบจิต้าจะตายทันทีครับแต่ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันทำนะฮะเบจิต้ามันทำลายโลกครับแล้วพวกเราจะไม่มีที่อยู่แล้วมันจะกลับไปที่ดาวเลยนะดาวอะไรของมันไม่รู้ฮะมันจะกลับ
ดาวนาเม็ด
ไม่ใช่ดาวนาเมก
เฮ้ยนั่นมัน
มันจะกลับมันจะกลับไปที่ดาวอะไรของมันไม่รู้ครับมันจะไปอยู่ที่นั่นตลอดไปซึ่งมันจะเอาเงินบาทของไทยครับไปใช้ครับเพราะมันไม่รู้จะคิดเป็นชื่ออะไรครับก็ขอให้ทุกคนฟังเอาไว้แล้วบอกลูกหลานด้วยครับสวัสดีครับ
เออ